รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พาคุณผู้ชมเดินทางไปที่จังหวัดลพบุรีกันอีกรอบนึงค่ะ มาลงทะเบียนแล้วก็เตรียมตัวที่จะขึ้นรถไฟ Royal Blossom ไปเที่ยวด้วยกันแล้วค่ะ
แค่ลพบุรีเนี่ยมันก็คลับคล้ายคลับคาที่ยุโรปเพราะอะไรรู้ป่ะเห็นไกด์เขาพูดว่าสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
ค่ะ
นั่นก็คือพัวพันกับสมัยพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ประเทศฝรั่งเศสเลยนะคุณนัท
อืม
เที่ยวด้วยความมั่นใจไปกับ Funny Trip Holiday การเดินทางทุกโอกาสให้โรมิโอโวยาร์ดดูแลคุณ เลือกสมุนไพรคุณภาพเลือกขาวละออเภสัช
เคอร์มิน ห้าร้อย พลัส ของขาวละออ ขมิ้นชัน เสริมด้วยพริกไทยดำ
สัปดาห์นี้นะคะ พาคุณผู้ชมเดินทางไปที่จังหวัดลพบุรีกันอีกรอบนึงค่ะ ไปซ้ำครั้งที่สองเพราะว่าจองเท่าไหร่ก็เต็มนะคะ รอบแรกเต็ม รอบนี้รอบที่สองก็เต็มเช่นเดียวกันค่ะ
พิพิธภัณฑ์สมเด็จพระนารายณ์ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง แล้วก็ได้จัดแสดงรวบรวมสิ่งของต่างๆไว้ในสมเด็จพระนารายณ์มหาราชในพุทธศักราชประมาณ สองพันสองร้อย ครับ ตรงนี้นะครับนั่นคือพระราชวังนะครับดุสิตสวรรค์ คำว่าดุสิตสวรรค์ก็คือเป็นพระราชวังอยู่ในสวงสวรรค์ชั้นดุสิตนั่นเองนะครับพระนารายณ์ท่านทรงโปรดให้สร้างอาคารนี้ขึ้นมาเราจะเห็นว่าข้างบนมันโล่งทำไมข้างบนถึงโล่งเดิมทีไม่ได้โล่งนะครับเป็นไม้เป็นไม้ทำไม้เป็นหลังคาผ่านกาลเวลาไปไม้ย่อมบอบบางกว่าก้อนหินเพราะฉะนั้นหลังคาเลยพังทลายลงมา ในสมเด็จพระนารายณ์มหาราชท่านพระองค์ทรงใช้ทางเดินนี้ขึ้นไปแล้วพระออกมาว่าราชการตรงนี้เหล่าข้าราชบริพารนี่ก็นั่งก้มกราบกันอยู่บริเวณตรงนี้นะครับพระนารายณ์มหาราชอยู่ในยุคประมาณพุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้า สองพันสองร้อยเก้า นี่คือหนึ่งในพระมหากษัตริย์ที่มีคำว่ามหาราชลงท้ายครับมาที่นี่ต้องมากราบพระนารายณ์มหาราชและตรงจุดนี้แหละที่สันนิษฐานกันว่าหรือเชื่อว่าหรือจำลองแบบว่าเป็นจุดที่นโปเลียนจากฝรั่งเศสส่งพระราชสารเข้ามานะครับแล้วก็พระนารายณ์เองเนี่ยทรงพระปรีชาญาณในการที่ไม่ก้มลงไปหยิบพระราชสารเพราะว่าเห็นพระมงกุฎที่อยู่บนบนบนศีรษะใช่ไหมครับถ้าก้มลงมาปุ๊บหล่นปุ๊กลงมาอย่างเงี้ยมันเป็นลางร้ายนะครับหรือกษัตริย์เราจะไปก้มหัวให้ฝรั่งไม่ได้นะครับพระองค์ท่านก็เลยใช้แก้เกมด้วยการที่โกษาธิบดีปานโกษาธิบดีเหล็กนะครับก็เอาพานเนี่ยต่อต่อไม้สูงๆขึ้นไปแล้วก็ให้เอาใส่พานแล้วก็ ยกขึ้นแบบนี้หลายๆอย่างในนี้นะครับนี่เขาบอกว่าสมัยก่อนเป็นประตูกระจก ประตูกระจกมาจากฝรั่งเศสเลยนะครับฝรั่งเศสนำวิวัฒนาการในการผันน้ำผันน้ำเมื่อก่อนนี้แค่ทำน้ำให้คนได้ใช้ก็พอแล้วแต่ที่ตอนนั้นไม่ใช่เลยพระองค์ท่านทำที่เก็บน้ำไว้ สูงๆแล้วก็ปล่อยน้ำลงมาเพราะน้ำมีแรงดันมากๆกลายเป็นมีน้ำพุฮะ น้ำพุเกิดขึ้นที่นี่เป็นที่แรกของสยามของเรา
และตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่กรณ์ค่ะบอสใหญ่แห่ง Funny Trip Holiday นะคะซึ่งเป็นผู้สนับสนุนรายการของเราค่ะสวัสดีค่ะพี่ก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รณ์
สวัสดีทุกคนครับ
ค่ะ วันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะพาพี่กรณ์มาเที่ยวเมืองไทยนะคะมาเช็คตลาดเมืองไทยค่ะ
ครับ ครับ ใช่ นี่บอกตรงเลยนะ ไม่ไม่เคยมาเลยนะครับ
ค่ะ
เนี่ยจริงๆมันพาแต่คนไทยไปต่างประเทศอย่างเดียว
โอ้โห ดีใจมากเลยค่ะ ปกติจะ ปกติจะฝังตัวอยู่ที่ยุโรปอย่างเดียว
เอ้าแต่จริงๆนะ ผมมา
ค่ะ
ที่ลพบุรีเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเนี่ย แค่ลพบุรีเนี่ยมันก็คลับคล้ายคลับคาที่ยุโรปเพราะอะไรรู้ป่ะ
อืม
เพราะว่าประวัติความเป็นมาเนี่ยพอมาถึงเห็นไกด์เขาพูดว่าสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
ค่ะ
นั่นก็คือพัวพันกับสมัยพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ประเทศฝรั่งเศสเลยนะคุณนัท
อืม ค่ะก็คือตรงกันพอดีเชื่อมโยงกันเพราะว่า
เออ ใช่ครับ
ไทยเราในยุคนั้นก็ได้รับวัฒนธรรมมาจากทางยุโรปด้วยเหมือนกัน
ถูกต้อง สมัยเขาเรียกอะไรนะอเจ้าอเจ้าว่ะอ่า
เออ อ๋อเจ้าอย่าง
ใช่ไหมฮะ
เที่ยวเมืองไทยเราก็เที่ยวแหละเราก็สนับสนุนนะคะการท่องเที่ยวเมืองไทยแต่ถามว่าเมืองนอกเราก็ต้องไปไปเปิดประสบการณ์เปิดโลกนะคะ
ครับใช่ครับ ครับ
ยุโรปตอนนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง
ยุโรปอะตอนนี้เนี่ยนะครับผมเทปนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็น ในช่วง winter period ก็คือช่วงฤดูหนาว
อืม
ยุโรปเนี่ยสามารถที่เดินทางไปได้ตลอดทั้งปีคนไทยแล้วแต่ว่าจะชอบ ฤดูกาลอะไรนะครับ
ค่ะ
เวลาของเขาเนี่ยเหมือนกับประเทศไทยเลย
อืม
ตอนเนี้ย ช่วงนี้คือเดือนมกราใช่ไหมครับถ้าเปรียบเทียบประเทศไทยเราก็คือฤดูหนาวนะแต่ของเขาหนาวกว่าของเรายังมีร้อนบ้าง
ค่ะ อืม ก็คือ
ฤดูร้อนฤดูหนาวอะไรพวกนี้เหมือนกัน
หนาวก็เหมือนกันร้อนก็เหมือนกันแค่อุณหภูมิเขาระดับอุณหภูมิเขาต่างจากเราแค่นั้นเองอืม
ถูกต้อง ใช่ ใช่ครับแล้วก็วัฒนธรรมอาหารการกินก็ต่างกัน
แล้วแล้วพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวนะตอนนี้ถ้าจะไปยุโรป
ครับ
Funny Trip Holiday เองมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษสำหรับแฟนๆรายการแล้วก็คนที่ติดตามไหมคะ
อ่าตอนนี้นี่ผมจะบอกท่านผู้ชมทุกคนนะครับในรายการ Top of Thai เนี่ยนะฮะตอนนี้เนี่ยอ่าบอกได้เลยว่าตอนนี้ทัวร์ของเราเนี่ยเราจะจัดลักษณะตรงที่ว่าจะเป็นทัวร์ยาวพักหลายคืนไม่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 แบบว่าชะโงกชะแวบทัวร์อะไรประมาณเนี้ยคือเพราะว่าเดินทางก็สิบกว่าชั่วโมงละถูกต้องไหมฮะกว่าจะไปถึงตอนนี้ก็อันดับแรกเลยเนี่ยคือนักท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยนะครับเวลามา
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
ซื้อทัวร์กับเราเนี่ยบัตรเครดิตเนี่ยเวลาเรารูดบัตรเครดิตเขาจะมี service charge ค่าธรรมเนียมแบงค์ใช่ไหมของเราเนี่ยศูนย์เปอร์เซ็นต์เลย
อ๋อ ค่ะ ไม่ชาร์จด้วยเหรอโอ้โห
ไม่ชาร์จนะครับผมนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็ มีส่วนลดคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจากราคาทัวร์แล้วก็เราจะใช้โรงแรมระดับ สี่ถึงห้า ดาวทั้งหมด แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยจะทัวร์ของเราเนี่ยจะ include everything jingle bell หมดเลย
เดี๋ยวก่อนนะข้อหนึ่งคือรูดบัตรเครดิตไม่ชาร์จเพิ่ม
อ่า ใช่ครับ
มีส่วนลดด้วย
ฮะใช่
แล้วก็พักโรงแรมระดับ สี่ถึงห้า ดาวด้วยแค่สามข้อนี่ก็ว้าวสุดๆแล้วนะคะ
ใช่ ครับ ใช่แล้วก็ทัวร์ของผมนี่จะเป็นลักษณะว่านักท่องเที่ยวที่จะไปยุโรปเนี่ยนะฮะก็เราจะ
อืม ค่ะ อืม
รวมเบ็ดเสร็จหมดทุกอย่างเลยเช่นยกตัวอย่างเช่นคุณนัทซื้อแล้วเนี่ย
ค่ะ
เก็บกระเป๋าเตรียมเงินช้อปปิ้งอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ อ่า
ไม่ต้องไปเตรียมจ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายท่งจ่ายที่ไม่ต้องแล้วทุกอย่างนี้คือเรา
อ๋อ
service charge พวกนั้นเนี่ยคือเรา include หมดเรียบร้อยหมดเลย
คือปกติเนี่ยไปเที่ยวเนี่ยเขาจะมีค่า
นะครับ
service charge ค่าบริการทิปไกด์อะไรต่างๆ
ถูกต้อง
อันนี้ไม่มีรวมหมดแล้ว
คือรวมเบ็ดเสร็จหมดเลย
โอ้ไม่ต้องจุกจิกยิบย่อยอะไรต่างๆไม่มีแล้ว
ครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมจะบอกกับคุณนัทแล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ อ่า เอฟ ซี Financial Holiday นะฮะตอนนี้ก็เพิ่งเปิดมาได้ประมาณ สามสี่ วันเกือบจะเต็มแล้วเดือนพฤศจิกา
อะไรคะ
รายการครบรอบ สิบแปด ปีของบริษัท
อืม
เดือนพฤศจิกาทุกปีเราจะจัดทุกปี โปรดิวเซอร์ของเราพี่ปุ๊กเนี่ยก็ไปทุกปีเหมือนกัน
<laughs>
พ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ค่ะ อู้
อิตาลีกับสวิตนะครับ อยู่ใกล้ๆกัน
ค่ะ
ไปล่องทะเลสาบโคโมที่เอ่อพูดได้ไหมดาราที่เขาแต่งงานกันที่โคโมอะนะอ่าหนึ่งไปล่องทะเลสาบนั้นสองเตรียมชุดว่ายน้ำสวยๆเก๋ๆไปอาบน้ำแร่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
โอ้ อื ค่ะ
แล้วก็นั่งรถไฟสายโรแมนติกนะครับไปที่เมืองเซอร์แมทครบรอบ สิบแปด ปีเราจัดทุกปี
โอ้โห คุณผู้ชมคะทุกเดือนพฤศจิกายน ดังนั้นปีนี้พฤศจิกายน
ใช่
หกเก้า ค่ะ รีบจองเข้ามาได้เลยนะคะ Funny Trip Holiday จัดโปรโมชั่นพิเศษ
ครับ
ครบรอบวันเกิด Funny Trip Holiday
ใช่ครับ สิบแปด
โอ้โห
ปีปี
สิบแปด ปีแล้ว
สิบแปด ปีแล้วฮะเปิดมา
โอ้โห
สิบแปด ปี ปีที่แล้วเราไปเอ่อไปนิสคานไปโมนาโคมอนเตคาโล
อืม
ปีที่ สิบเจ็ด ปีนี้เราก็จะมาที่สวิสไปพาทุกคนไปอาบน้ำแร่กัน
กี่วันกี่คืน
อันนี้แค่ เจ็ด วัน สี่ คืนเองนะครับผม
โอ้โห แค่อีกอะ
จะเพราะมันเดินทางใกล้ไง
อ๋อ
มันเดินทางใกล้ไม่ไม่ไม่ต้องกลัวเลยว่าเอ้ยสี่คืนมันจะมันจะพอไหม เพราะว่าเราไปลงที่มิลาน จากมิลานเนี่ยขับรถไปชั่วโมงกว่าก็ไปที่สวิตละ
อืม ค่ะ
ก็เลยแค่เจ็ดคืนอ่าสี่คืนพอแล้ว และที่สำคัญคือเราใช้สายการบินอันดับหนึ่งของโลกคือ
อืม
Emirates Airlines Airbus เอสามแปดศูนย์
อ๋อ
แปดร้อย เครื่องลำใหญ่
ค่ะ
สองชั้น นะฮะ full service เลย
เออ พี่กรณ์เล่าให้ฟังหน่อยสิ
ครับผม
ในยุคที่บริษัททัวร์เนี่ยเยอะมากๆ ทำไมถึงเอ่อยืนระยะได้ยาวนานถึง สิบแปด ปีอ่ะ
เอาจริตของผมก่อน
อืม
นะฮะของผมเนี่ยผมเนี่ยจะเป็นคนตรงไปตรงมานะครับผมเราจะใช้ลักษณะตรงที่ว่าเวลาเราคุยกับลูกลูกทัวร์เนี่ยนะครับ
โอ้
อ่าภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่า you get what you pay
อืม
นะครับคุณเนี่ยนะฮะได้รับในสิ่งที่คุณจ่าย
ค่ะ
นะครับไม่ใช่ว่า you pay แล้ว you get ไม่ได้แบบเต็มที่
อืม
ของเราเนี่ยเต็มที่เลย
เออนี่แหละ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่าประเทศไทยนี่มันมีอะไรที่แบบสมบูรณ์มาก เทปนี้นี่ผมขอ forward ต่อไปที่ซัพพลายเออร์ผมที่เมืองนอกได้ไหม
<laughs>
ฝรั่งจะได้มาเที่ยวเมืองไทย ใช่ไหมเออ
โอ้ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ดังนั้นเชิญชวนไปท่องเที่ยวกันค่ะ จะเที่ยวยุโรปก็ต้อง Funny Trip Holiday นะคะ เที่ยวเมืองไทยก็มากับเราค่ะ Top of Thai นั่นเองค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่กรณ์มากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ถูกต้อง ขอบคุณครับครับผมครับ สวัสดีครับ
ทุ่งทานตะวันในช่วงฤดูนี้นะครับ ที่บ้านกล้วยแอนไข่ แต่หลุดจากนี้ไปปุ๊บมีทุ่งคอสมอสด้วย ในพื้นที่เดียวกันใช่ครับ
ที่นี่เหรอ อ๋อ
เพราะที่นี่เขาปลูกเนี่ยเขาไม่ได้เอาไว้ให้ท่องเที่ยวอย่างเดียวครับเขาเก็บเกี่ยวเป็นพืชผลทางการเกษตร
อืม
แล้วก็เอาไปสกัดเป็นน้ำมัน หรือไม่ก็ขายเป็นเม็ดทานตะวันที่ให้เราได้รับประทานกัน หลังจากนั้นมาเขาโค่นต้นทิ้งครับ แล้วก็ปลูกเป็นคอสมอสสวยมากๆเหมือนกัน
อืม อ๋อ สับเปลี่ยนหมุนเวียนไปทานตะวันใช้ประโยชน์เที่ยวชมแล้วก็เป็นดอกอื่นให้คนมาเที่ยวชมอีก
ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ นอกจากนั้นนะครับ มาวันที่ไม่มีดอกไม้เลย ก็มีสัตว์เลี้ยงต่างๆ ให้เราได้ได้ดูแล
ให้อาหารสัตว์
ใช่ ได้ดูแล ได้ดูแลให้ลูก
อืม
ให้นมลูกวัว ให้แครอทกับกระต่าย
ให้นมลูก <chuckles> อาค่ะ
แบบนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่ามาที่นี่ อิ่มท้อง อิ่มบุญสุขใจครับ และสวยจริงๆ คือท้องทุ่งทั้งหมดสีเหลืองหมดเลย
แล้วปลูกได้เฉพาะฤดูกาลนี้เท่านั้นนะ เราไม่สามารถชมดอกทานตะวันได้ตลอดทั้งปีนะพี่กบ
ใช่แล้วครับเขามีฤดูกาลในการปลูกของเขา
อืม
แต่ว่าในช่วงของการเข้าระหว่างเปลี่ยนจากหน้าฝนเป็นหน้าหนาวเนี่ยสามารถหว่านเมล็ดได้
อืม
แต่ละที่เขาก็จะหว่านเมล็ดให้มันไม่พร้อมกัน
อืม
เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวก็จะได้มาได้แต่ละช่วงเวลาช่วงเวลาของแต่ละทุ่งครับ
ค่ะ อืม มิน่าล่ะพี่กบถึงพูดเสมอเลยว่า ประเทศไทยเราเนี่ยมีที่ท่องเที่ยวนะ ตามฤดูกาลตามประเพณีตามวัฒนธรรมต่างๆได้ทั่วประเทศเลยอ่ะ
ใช่แล้วครับนอกจากตามประเพณีตามอะไรต่างๆแล้วเนี่ยก็ตามรายการของเราไปเที่ยวกันเนี่ยดีที่สุดเลยครับ
อืม <laughs> ใช่เลย ค่ะ และนี่แหละค่ะเป็นที่มาของคำว่ารถไฟลอยน้ำนะคะ เพราะว่าเรานั่งรถไฟขบวนพิเศษ Royal Blossom ค่ะ มาอยู่บนเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วพี่กบ
เหลือเชื่อจริงๆนะที่เอารางรถไฟทอดผ่านไปเลยนะครับเดี๋ยวๆ
พี่ๆที่เดินทางกับเรานะคะ
ถ่ายรายการ
ก็กำลังลงมาถ่ายรูปค่ะ แล้วก็สูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ ชื่นชมกับบรรยากาศที่ดีมากๆบริเวณนี้ค่ะพี่กบ
ใช่การรถไฟให้ถึงสามสิบนาทีด้วยกันนะครับกับครั้งนี้การรถไฟหยุดให้ตรงนี้แล้วให้สามสิบนาทีในการถ่ายภาพกับทัศนียภาพแบบนี้
อ๋อ อืม
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบหก นะครับ นักท่องเที่ยวท่านไหนที่ต้องการที่จะเดินทางไปเที่ยวสหภาพยุโรป ไม่ว่าจะเป็นประเทศอิตาลี สวิต ฝรั่งเศส เบลเยียม เนเธอร์แลนด์ เยอรมัน ออสเตรีย เช็กสโลวัก ฮังการี ทางบริษัท Funny Trip Holiday เนี่ยมีหลากหลายรายการทัวร์ให้ทุกคนได้เลือกได้ชมได้ดูกันนะครับ แล้วก็เป็นทัวร์ที่เราจัดเนี่ยนะฮะ เป็นรายการทัวร์ยาวเน้นพักหลายคืน ไม่ต้องรีบเที่ยวสบายๆ พักโรงแรมระดับ สี่ถึงห้า ดาวนะครับ และเป็นรายการที่รวมครบเบ็ดเสร็จหมดทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายการบินอันดับหนึ่งของโลก รถบัสนำเที่ยว อาหารท้องถิ่นทุกประเทศนะครับผม สลับกับอาหารเอเชีย อาหารจีน อาหารไทยนะฮะ รวมวีซ่าเชงเก้น รวมทริปคนขับรถทริปไกด์ รวมไปเสร็จหมดทุกสิ่งทุกอย่าง โดยที่นักท่องเที่ยว ที่จะไปเที่ยวกับ Funny Trip Holiday เนี่ยนะครับ จ่ายเงินครั้งเดียวจบไม่ต้องจ่ายอะไรอีกแล้วใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผม ปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลดอกทิวลิปหนึ่งปีจัดหนึ่งครั้งตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาจนถึงเดือนพฤษภาคมนะครับ แสงเหนือนะฮะ ตั้งแต่เดือนมกราจนถึงต้นเดือนเมษายนเลยนะครับผม แล้วก็อีกทีนึงก็คือปลายกันยาจนถึงธันวาคมนะฮะ ทางบริษัท Funny Trip Holiday เขาก็จัดเตรียมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ รวมแม้กระทั่งสถานที่ท่องเที่ยวเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมธรรมชาติที่สวยงามนะครับ สหภาพยุโรปยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวคนไทยทุกคนนะครับที่จะเดินทางจากประเทศไทยเยือนสหภาพยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินที่พักอย่างอุดมสมบูรณ์นะฮะ และรายการทัวร์ของเราเนี่ยบอกได้เลยว่ามีประมาณ สิบ กว่ารายการทัวร์นะครับไม่ว่าจะเป็นการพัก หก คืน เจ็ด คืน แปด คืนมีหมดเลยให้นักท่องเที่ยวได้เลือกชม หลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นกรีซ อิตาลี ออสเตรีย สวิต ฝรั่งเศส เบลเยียม เนเธอร์แลนด์ เยอรมัน อังกฤษ สกอตแลนด์ แถบสแกนดิเนเวีย ฟินแลนด์ สวีเดน นอร์เวย์ เดนมาร์ก เที่ยวชมแสงเหนือ ยุโรปตะวันออก เช็ก ออสเตรีย สโลวัก ฮังการี นะครับ หลายๆประเทศเหล่านี้รอทุกท่านที่จะไปเยือนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
และเป็นประจำเช่นเคยนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะเที่ยวกับเราแบบนี้ ไปเจอประสบการณ์ร่วมกันแบบนี้ Top of Thai ของเรามีเส้นทางการท่องเที่ยวให้ท่านเลือกทุกเดือนเลยครับ ท่านสามารถติดตามรับชมข่าวสารของเรานะครับ ทาง YouTube Facebook และรวมถึง ไลน์ นะครับ Top of Thai เพียงเท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดข่าวสารของเรา และสามารถติดต่อกับทีมงานของเราได้อย่างใกล้ชิดครับ